ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปอัปเดตข่าวสารเกม Wuthering Waves หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทางเกมได้มีการไลฟ์นะครับผมทั้งหมด สี่ ภาษาด้วยกันนะ จะมีภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษ ให้เราได้เห็นนะครับผมว่าตอนที่เกมเปิดในวันแรกเนี่ยเราจะได้พบเจออะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นตู้กาชานะครับผมตัวละครกิจกรรมต่างๆ ภายในตัวเกม โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้แล้วกันนะครับผมว่าตอนเกมเปิดเนี่ยเราจะได้รับของแจกอะไรมาบ้าง เชื่อว่าส่วนตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด แล้วก็หลายๆ คนก็น่าจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้ว ส่วนใครกำลังหาร้านเติมเกม Solo Living แล้วก็ Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เราก็มาดูกันที่ระบบตู้กาชากันก่อนเลยละกัน ก็ระบบตู้กาชาของเกมนี่เนี่ยเข้าใจไม่ยากใครที่เคยเล่นเกม Honkai Star Rail มาก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างเหมือนกันและก็คล้ายกันมากๆ เรามาดูตู้กาชาของแต่ละตู้ในเกมนี้กันดีกว่านะครับผมก็ตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตู้กาชาสำหรับมือใหม่ตู้กาชานี้เนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งนะ ส่วนการสุ่มนะครับผมทุกๆ สิบ ครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำการสุ่ม มันจะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็หมายความว่าทุกๆการสุ่ม สิบ ครั้งเราจะใช้ตั๋วเป็นแค่ แปด ครั้งเท่านั้นนะพอเราสุ่มจนได้การันตีได้รับตัวละคร ห้า ดาวเสร็จแล้วเนี่ยตู้มือใหม่ก็จะหายไป และพอตู้มือใหม่หายไปเนี่ยก็จะเป็นตู้ตัวละครถาวรออกมานั่นเองนะครับในส่วนของตู้ตัวละครถาวรเนี่ยจะมีการันตีอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งนะซึ่งพอเราสุ่มจนครบ แปดสิบ ครั้งแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับการันตี ซึ่งจะเป็นการันตีแบบเลือกได้ เราจะสามารถเลือกตัวละครจากตู้ถาวรนะครับแบบเลือกได้ ห้า ตัวต่อไปนี้ ก็จะมีตัวละครอย่าง Calcharo Lingyang Encore Verina และ Jianxin นี่ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมด ห้า ตัวละครที่เราจะสามารถเลือกได้จากตู้ถาวร ชอบตัวไหนอวยตัวไหนก็สามารถเลือกตัวละครตัวนั้นจากตู้ถาวรได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นเพียงแค่ สอง ตู้กาชาเท่านั้นนะครับผมตู้มือใหม่และก็ตู้ถาวรเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละคร ห้า ดาวไปฟรีๆแล้วอย่างน้อยที่ สอง ตัว ต่อไปแล้วก็มาดูกันที่ตู้กาชา limited กันบ้างเผื่อว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกม Honkai แล้วก็ Genshin มาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับตู้ limited แบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะ ตู้กาชา limited เนี่ยก็จะมีตัวละคร limited อยู่ในตู้นะครับซึ่งถ้าเราไม่สามารถทำการสุ่มหาตัวละคร limited ภายในตู้ได้ก่อนที่ตู้กาชาจะหมดไปเนี่ยถ้าตู้กาชามันออกไปแล้วเราก็จะไม่สามารถหาตัวละครเหล่านั้นได้แล้วเพราะตัวละคร limited จะไม่ลงไปในตู้ถาวรนั่นเองนะ การที่เราจะหาตัวละคร limited ที่เราต้องการได้ครั้งหนึ่งหลังจากเราพลาดรอบแรกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอตัวละครตัวนั้นนะครับผม rerun กลับมาอีกรอบหนึ่งเราถึงจะสามารถทำการสุ่มหาใหม่ได้อีกครั้ง ส่วนเงื่อนไขในการออกทองของตู้ limited นะครับผมก็จะการันตีทองอยู่ที่ แปดสิบ roll เหมือนกับตู้ถาวรเลยนะ คือสุ่มครบ แปดสิบ roll เนี่ยยังไงเราก็ได้รับตัวละคร ห้า ดาวมาอย่างแน่นอน แต่พอเราได้รับตัวละคร ห้า ดาวมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าเราจะชนะ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะมันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ตัวหน้าตู้ แล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะหลุด rate ได้รับตัวละครจากตู้ถาวร แต่ถ้าเราหลุด rate ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งต่อไปที่เราได้ทองเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครหน้าตู้อย่างแน่นอน เพราะการหลุด rate ครั้งหนึ่งเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราจะมีการันตีแล้วนั่นเองนะ ทีนี้เราก็มาดูตัวละครจากตู้ limited กันบ้างดีกว่านะครับผมว่าใน patch หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยตัวละครตัวแรกที่จะมาให้เราสุ่มได้ตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยมันคือตัวอะไร ตัวนั้นก็คือตัวละครอย่างจินหยานนั่นเองนะครับตัวละครนี้เนี่ยจะมาให้เราสุ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนด้วยกันนะระยะเวลาก็ถือว่าอยู่นานอยู่พอสมควรนะครับและตัวละครตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าโคตรจะเท่เลยนะเดี๋ยวเกมเปิดผมจะพยายามสุ่มหาตัวละครตัวนี้มาให้ได้แล้วกันชอบเป็นการส่วนตัวเลย ส่วนใน phase ที่สองนะครับผมหรือว่าครึ่งหลังของตู้ limited เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครใหม่เป็นตัวละครอย่างจิงหลินนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมาต่อจากตู้ของตัวละครจินหยานเลยนะก็คือตัวละครจินหยานเนี่ยมันอยู่ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับพอถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนเสร็จแล้วเนี่ยตู้ตัวละครจิงหลินก็จะเข้ามาแทรกในทันทีนะซึ่งตู้ตัวละครจิงหลินเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมเลย ก็เป็นตัวละครสาวผมแดงอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะ ดูถ้าเกมนี้เปิดตัวผมน่าจะได้หมดเงินเยอะอีกแล้วอย่างแน่นอน ต่อไปเราก็มาดูทางด้านตู้อาวุธของตัวละครระดับ limited อย่าง Jiyan แล้วก็ตัวละครอย่าง Jinlin กันบ้างดีกว่านะ ก็ตู้อาวุธของเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าใครที่เป็นแฟนๆเกนชินกำหมัดกันอย่างแน่นอนนะ เพราะเป็นตู้ limited ที่แฟนๆเกนชินน่าจะอยากให้เกมเกนชินทำแบบนี้อย่างแน่นอน ระยะเวลาของตู้อาวุธ limited นะครับผมก็จะเข้ามาพร้อมกับตู้ตัวละครเลยนะครับเวลาในการออกเนี่ยก็จะออกพร้อมกันด้วยนะ ส่วนการันตีก็จะอยู่ที่ แปดสิบ roll เหมือนกันนะครับจะออก ห้า ดาวอย่างแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ดีเนี่ยก็คือถ้ามันออกทองนะครับหรือว่าออก ห้า ดาวมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้อาวุธหน้าตู้อย่างแน่นอนนะครับก็คือจะไม่มีการหลุด rate นั่นแหละ พอไปเทียบกับเกนชินแล้วนะครับผมเราต้องหลุด rate ถึง สอง รอบนะ เราถึงจะได้รับอาวุธหน้าตู้นะครับคือพูดง่ายๆเราต้องเสียถึง สาม ทอง เราถึงจะได้รับอาวุธประจำตัวตัวละครจากเกมเกนชินมาตัวหนึ่ง แต่ว่าเกมนี้ขอเป็นแค่ออกทองนะครับเราก็จะได้อาวุธประจำตัวของตัวละครอย่าง Jiyan แล้วก็ Jinlin มาอย่างแน่นอนนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนๆเกนชินอย่างผมเนี่ยกำหมัดมากๆเลยนะครับอยากให้เกนชินทำการแก้ตู้อาวุธมากๆนะเพราะรู้สึกว่าตอนที่เกมเกนชินเปิดใหม่ๆเนี่ยตู้อาวุธมันจะ rate แย่กว่านี้เพราะมันจะไม่มีการันตีค่าชะตาด้วย แต่ว่าเกมนี้เปิดตัวมาใน day one เนี่ยก็เอาใจผู้เล่นสายแฟชั่นอย่างผมมากๆเลยนะเพราะเวลาผมเล่นเกมไหนผมก็มักจะสุ่มตัวละครแล้วก็อาวุธประจำตัวไว้นะครับเพราะว่ามันได้ทั้งแฟชั่นและก็ได้ทั้งความแรงสำหรับในส่วนของตู้กาชาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะมีตู้มือใหม่ให้เราทำการสุ่มหา ห้าสิบ ครั้งก่อนนะครับพอเราทำการสุ่มครบ ห้าสิบ ครั้งไปแล้วเนี่ยตู้ถาวรก็จะมานั่นเองนะครับส่วนในวันแรกเนี่ยก็จะเป็นตู้ rate up นะครับหรือว่าตู้ limited ของตัวละคร Jiyan นั่นเองนะกับตู้อาวุธของเขานะครับก็ถ้าใครที่ต้องการได้รับตัวละครนะครับผมศูนย์ดาวแล้วก็อาวุธศูนย์ดาวเนี่ยเราก็เตรียมลูกแก้วในการสุ่มเอาไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ เม็ดเนี่ยได้แน่นอนนะครับอันนี้ผมตีไปในกรณีที่เรานะครับผมหลุด rate ตัวละครจินหยานนะแต่ถ้าเราไม่หลุด rate เลยแล้วก็ได้การันตีที่ แปดสิบ รอบนะครับผมเราก็จะเตรียมตั๋วเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตั๋วเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ตัวละครศูนย์ดาวและก็อาวุธศูนย์ดาวแล้วก็มาสรุปในส่วนของตู้กาชากันดีกว่านะครับก็ตู้กาชาในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ตู้หลักๆ นั่นก็คือตู้ถาวรแล้วก็ตู้ limited ตู้ limited แล้วก็ตู้ถาวรของเกมนี้เนี่ยมันจะใช้ลูกแก้วคนละสีในการสุ่มนะ แยกออกจากกันแบบชัดเจน ส่วนถ้าเราต้องการได้รับตัวละครระดับ limited บวกอาวุธประจำตัวของเกมนี้เนี่ยเราเตรียมเอาไว้ที่ สองร้ ร้อยสี่สิบ roll นะครับเราก็จะได้รับตัวละครศูนย์ดาว แล้วก็อาวุธ ห้า ดาวที่เป็นอาวุธประจำตัวในทันที อันนี้ผมคำนวณในกรณีที่เราหลุด rate ตัวละคร limited ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่หลุด rate เลยเนี่ยเราก็จะเสียเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ roll เท่านั้นในการได้รับตัวละคร แล้วก็ได้รับอาวุธประจำตัว ห้า ดาว ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนั่นเองนะครับถ้าไปเทียบกับเกมที่อาวุธประจำตัวสามารถหลุด rate ได้ แค่ในส่วนของเรื่องกาชาเนี่ยก็ได้ใจผมไปเต็มๆแล้วนะครับสำหรับในเกมนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันในส่วนของของแจกในวันที่เกมเปิดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันมีการแจกอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะสรุปมาให้แบบสั้นๆเลยแล้วกัน อย่างแรกที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลจากกิจกรรมในการลงทะเบียนนะ ก็ตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์ของเกมเนี่ยได้มีการลงทะเบียนทะลุ สามสิบ ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยเพราะของรางวัลเหล่านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั๋วสุ่มแล้วก็เพชรเนี่ยพอเข้าเกมไปเราก็จะสามารถรับได้จากกล่องจดหมายเลย ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในการล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันนะ ถ้าเราสามารถทำการล็อกอินจนครบ เจ็ด วันได้เนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วในการสุ่มกาชาตู้ถาวรและก็ตั๋วในการสุ่มกาชาตู้ limited และที่สำคัญในวันที่ห้าเนี่ยเราจะได้รับตัวละครสี่ดาวมาฟรีๆอีกด้วย และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในการเล่นเพื่ออัพเลเวลนั่นเองนะครับก็ถ้าเราทำการอัพเลเวลนะครับผมจนถึงเลเวล สี่สิบห้าเนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วสุ่มมากมายรวมทั้งเพชรในการเอาไว้แลกตั๋วในการสุ่มกาชาอีกด้วยนะ แต่ว่ารางวัลตรงเลเวล สี่สิบห้าเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญและก็ว้าวมากๆ เพราะเราจะได้เป็นกล่องในการที่เราจะสามารถทำการเลือกอาวุธ ห้า ดาวนะครับผมจากตู้ถาวรได้ อันนี้เราจะสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการอาวุธชิ้นไหนนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพียงแค่เลเวล สี่สิบห้า เท่านั้น แต่ก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าเกมนี้เนี่ยเวลตัวละครของเรา มันขึ้นยากหรือว่าขึ้นง่ายนะ ก็จากที่ผมนับดูรวมๆแล้วนะครับผมตัวในการสุ่มกาชาเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้รับมาอย่างน้อยๆที่ แปดสิบ roll บวกๆอย่างแน่นอนนะครับ นั่นก็หมายความว่าในการสุ่มกาชาในช่วงแรกๆที่เราเล่นเนี่ยเราจะได้รับตัวละคร ห้า ดาวมานะครับผมอย่างต่ำๆนะครับอยู่ที่ สอง ตัวนะ ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ สาม ตัวขึ้นไปเลยก็ได้ ซึ่งการ reroll ก็ผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะ ถ้าทางเกมเนี่ยแจกหนักขนาดนี้ เพราะหลายๆคนก็น่าจะเริ่มเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาในการ reroll แต่ถ้าเราจะ reroll เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะไม่เสียเวลาจนเกินไปนะครับเพราะเราเพียงทำการสุ่มตู้มือใหม่นะครับผม ห้าสิบ ครั้งนะถ้าไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วก็ทำการรีทิ้งก็ได้นะครับผมคิดว่าการ reroll เกมนี้ก็น่าจะเสียเวลาไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเกมแจกหนักขนาดนี้ผมมองว่าการ reroll อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะครับสำหรับคลิปในการสรุปคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนในคลิปผมเรียกชื่อหรือว่าอ่านชื่อตัวละครตัวไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเพราะตัวละครในเกมนี้ส่วนใหญ่มันเป็นชื่อจีนนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ฝากแก้ให้ด้วยแล้วกัน คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ